เอายังไงดีล่ะทีนี้ ทำไมเยอะขนาดนี้ จะปลูกยังไงไหวครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ปลูกไม่ทันแล้ว เนี่ย บอนสีนะครับ ในสวนหนุ่มเกษตรเนาะ เนี่ยเอาไม่ทันเลยนะครับผม เยอะแยะมากมาย สีอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ เหมือนที่ไทยนะครับผม แต่ว่าที่เกาหลีนะครับ ขายดีมากๆนะครับ ไม่รู้จะเอายังไงดี ตามไปดูตามไปชมกันเนาะ โอ้ เยอะจัง ดูสีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผม วันนี้เป็นวันอังคารที่ 11 เดือน 5 ปี 64 นะครับผม หนุ่มเกษตรนะครับ พามาชมไม้ในสวนเรา ที่เราเพาะขยายนะครับ ไว้ในห้องอบ ซึ่งบอนสีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ไม่ได้สั่งจากเมืองไทยนะครับผม FC พี่เพื่อนนะครับ ที่ทักเข้ามาว่าน่าจะสั่งที่เมืองไทยนะครับ เพราะจะมีบอนสีนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ หลากหลายสีสันนะครับ สวยงามมากกว่าที่หนุ่มเกษตรปลูกอยู่ตอนนี้นะครับ หนุ่มเกษตรก็ไม่รู้ในการตลาดนะครับ การตลาดเขาไปซื้อนะครับที่สหรัฐนะครับ หนุ่มเกษตรก็ไม่เกี่ยวในเรื่องจุดนี้นะครับ เป็นหน้าที่ก็คือเป็นคนเพาะขยายนะครับผม เป็นคนเพาะขยายไว้ให้ลูกค้านะครับผม ไว้ให้เถ้าแก่นะครับ ได้จำหน่ายให้กับลูกค้า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือหนุ่มเกษตรนะครับ ทีมงานนะครับผมช่วยกันนะครับ ปลูกดูแลนะครับผม เนี่ย ตอนนี้นะครับผม แทบพูดง่ายๆก็คือเอาไม่ทันละ ปลูกไม่ทันละ เยอะ เยอะเกินไป เยอะ เยอะมากๆนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นหนุ่มเกษตรก็ไม่ได้แบบไปผ่านะ ขนาดไม่ผ่านะ ขนาดไม่ผ่าก็ยังเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าผ่านะครับ เป็นตา เป็นตา เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หั่นอย่างเงี้ย หั่นเป็นชิ้นเล็กเนี่ย โอ้โห จะเอาไว้ที่ไหนดีเนาะนะครับ ก็ให้ดูเนาะ บอนสีนะครับ อยู่ในห้องอบที่ที่เดียวกัน แล้วก็มันจะมีหลากสีอย่างเงี้ยนะครับ สวยงาม แล้วก็โตไว โตไว แล้วก็ใบ โอ้โห ใบเบ้อเร่อเนี่ยครับผม ใบใหญ่มาก เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเฉพาะนี่ก็คืออยู่ในถาด อยู่ในถาดเนาะสีขาวนี่ก็ขายดีเหมือนกัน นะครับ มันขาวแบบเป็นเส้นนะครับ เส้นสวย ใหญ่มาก คือ พูดยังไงล่ะ ก็คือดินปลูก นะครับ เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือหนุ่มเกษตรจะปลูกใส่ถาดแบบนี้เนาะ ถาดแล้วก็เอาพลาสติกนะครับ รองนะครับ กัน เวลาเรารดน้ำอะไรนะครับ ผมให้มันคงความชื้นได้นาน นะครับ ผมแล้วก็กันดินปลูกเรานะครับ หล่นร่วงเพราะว่าถาดนี้จะเป็นเนี่ยจะเป็นตะข่ายห่างๆตาห่างเนาะ ก็เลยเอาถุงพลาสติกนะครับ รองไว้ ซึ่งดินปลูกนะครับหนุ่มเกษตรก็ย้ำมา คลิป2คลิปแล้วแหละนะครับ เกี่ยวกับบอนสีเนาะดินปลูกหนุ่มเกษตรก็ ใช้ peat moss นะครับ ผมในการปลูกหัวบอนสีเนาะ peat moss นะครับ แล้วก็จะเป็นมูลวัวที่เรา หมักแล้วไปตากแห้งอย่างดีเนาะมูลวัวนะครับผม แล้วก็จะเป็น peat moss มูลวัว นะครับเพอร์ไลท์ แล้วก็ดิน ร่วนซุย นะครับ ดินร่วนซุยธรรมดาเนี่ย แล้วก็จะเป็น พี่ๆเพื่อนมีที่ไทยก็อะไรนะ ใบ อะไรนะ ใบอะไรนะจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละนะครับหนุ่มเกษตรบางทีก็มึนมึนมึนไปหมดแล้ว แต่หนุ่มเกษตรใช้ พวกใบไม้แห้งนะครับ บนเขานะครับ ใส่ตะกร้า นะครับเอาตะกร้าขึ้นไปแล้วก็ไปเข็นเอาใบไม้แห้งนะครับ ที่ว่ามัน ทับถมกัน นานๆอยู่ชั้นล่างนะครับ ผมขุดคุ้ยขึ้นมา เอามาแล้วก็มาตากแห้ง ตากแห้งให้ดีก่อนนะครับ เพื่อจะฆ่าพวกเชื้อราพวกอะไรนะครับ ผม มดแมงแมลงอะไรต่างๆเนาะอยู่ในใบไม้น่ะ ก็นำมาตากแห้งอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ นำมาปรุงดิน เนี่ย พอปรุงดินเสร็จนะครับ ผม ก็มาเพาะปลูกใส่ตะกร้าเนี่ย หน้าตาดิน ก็จะเป็นประมาณนี้ รู้สึกว่านะครับ ผมไม้เราโตนะครับ สวย ใบใหญ่ นะครับ สมบูรณ์มากเลยเป็นกอใหญ่ใบใหญ่เนาะเนี่ย นะครับ พอโตแล้วนะครับน้องแหม่มและทีมงานเรานะครับ ผม ก็นำแยกนะครับ แยก เนี่ยหน่อไหนตอไหนนะครับ ผม เราจะไม่ขายแบบเป็นกอใหญ่เนาะถ้ากอใหญ่ก็จะคิดเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราจะขายเป็นต้นแล้วกันนะครับ เนี่ย หัวหนึ่งมันมีหลายต้นนะครับ เรา ขุดขึ้นมานะครับ ขุดขึ้นมาให้ได้รากด้วยนะ แล้วก็เอาคัตเตอร์เราเนี่ยมีดเนี่ยกรีด นะครับ แบ่งต้นแบ่งต้นเลย อันไหนต้นไหนที่ว่ามันไม่สามารถที่จะแบ่งได้เราก็ ขายรวมไปเลยนะครับ ตีอีกราคาหนึ่งราคาเริ่มต้นที่ หนึ่ง พูดง่ายๆก็คือ 900 บาทเป็นเงินไทยนะครับ ซึ่งเป็นราคาถือว่าดีนะครับ แล้วก็ลูกเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับผม ลูกเล่นไม้ไม่ค่อยเยอะ ลูกเล่นก็สีสันนะครับ อาจจะไม่โดดเด่นกว่าที่ไทยนะ ที่ไทยดีกว่าเยอะ ที่ไทยดีกว่าเยอะนะครับผม แล้วอีกสูตรหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแล้วกัน หนุ่มเกษตรก็ใช้อะไรนะ ใช้สแฟกนัมมอสกับเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์ไว้ด้านล่างเนี่ย เพอร์ไลท์ไว้ด้านล่าง หรือว่าถ้าไม่มีเพอร์ไลท์ก็ใช้สแฟกนัมมอสนะครับ เอามาเนี่ย เอามาปลูกใส่เนี่ย ใส่ภาชนะเราเนี่ยนะครับผม กระปุกหรืออะไรนะครับ มีหาภาชนะมาใส่เนี่ย เอาหัวบอนสีนะครับ มาวางลงนะครับ ช่วงแรกก็อย่าให้แฉะมากนะครับ เอาแค่ความชื้นของสแฟกนัมมอสก็พอ มาวางไว้แล้วก็ปิดฝานะครับ เนี่ย ปิดฝา ถ้าไม่มีฝาก็นำไปควบแน่นอะไรนะครับผม เนี่ย ถ้าพี่ๆเพื่อนนะครับ ขี้เกียจไปหาดินอะไรเนาะนะครับ เอาซื้อสแฟกนัมมอสมาแช่น้ำชุ่มๆ แล้วก็เนี่ยทำได้เหมือนกันนะครับ ได้ผลดีเหมือนกัน เนี่ยก็คือนะครับ แบ่งปันแนวทางเนี่ย ครั้งแรกที่หนุ่มเกษตรเลี้ยงเหมือนกันนะครับผม เนี่ย พอหลังจากนั้นเรามาแยก มาแยก มาแยก แล้วก็มาอัปเดตเรื่อง หรือว่ามาอัพนะครับ อัพดินปลูกเราเพิ่มเติมอีกนะครับผม ก็คือนี่แหละ พอมาเปลี่ยนใส่กระถางแบบนี้ กระถาง 6 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้วประมาณนี้นะครับผม เราก็ใช้สูตรดินนะครับ ให้เข้มข้นมากกว่าเดิม เพิ่มอัตรามูลวัวให้มากกว่าเดิม แล้วก็ใบไม้ให้มากกว่าเดิมนิดนึง เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เพิ่งแยกนะครับผม อันไหนที่ใบที่เขาคอตกอะไรเนี่ยนะครับ ก็เพิ่งแยก เพิ่งแยกแล้วเราก็เอานำมาอบให้ฟื้นตัวให้เร่งรากเขาก่อนนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมเหี่ยวแห้งงั้น คอตกอย่างนั้น บางต้นก็แมลงเยอะมากนะครับ บางต้นก็ไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเนื่องจากดินเขาแห้งนะครับ เนี่ย เพราะว่าเราปลูกถี่เกินไป มาดูกอนี้ จะทำยังไงกับเขาดีนะครับ จะทำยังไงกับเขาดีเนี่ย ใหญ่มาก สวยนะครับ หนุ่มเกษตรชอบสีขาวเนี่ย ขาวเส้นนะครับ สวยเหมือนกัน โอเคนะครับผม อัปเดตให้ดู โอ้ อันนี้กอนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย ดูนะครับ หนาตึกเลย ดู แหวกดูด้านล่างเลย ให้น้องแหม่มเขาแยกนะครับ แยกหน่อแยกอะไรไปปลูกนะครับ ไว้จำหน่ายให้ลูกค้า นู่นนะครับ ความยาวนะครับ อยู่ที่ 20 เมตรนะครับ ความยาวของเรา ห้องอบเรา สวยมากนะครับ สวยมาก อัปเดตให้ดูนะครับ ไม้สวยงามนะครับ บอนสีที่สวยเนาะ ให้พี่เพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับผม บอนสีในต่างแดน บอนสีในสวนนะครับ ดอกไม้ในเกาหลีใต้นะครับผม อัปเดตให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ